สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้า มากินไอติมนำกัน ไอติมขนมปัง ไม่ร้องลูก ไม่ร้องลูก เอ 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 มา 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 เอ้ย จะตื่นแล้วลูก จะตื่นแล้วครับ ไม่ตื่นแล้วครับ ครับ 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 โอ้ มาแล้วครับ ตุ้มปุ่งแม่น้ำมาแล้วครับ ตุ้มปุ่งมาแล้วครับ ตุ้มปุ่งมาแล้วครับ ชื่อจึบ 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 จึบ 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 เดี๋ยวแม่กินไอติมให้หมดก่อน โอ้ นี่เลย ตุ้มหนูดูอะไร ตุ้มหนูอะไร แม่กินอะไร นี่ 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 มัม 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 ตัวอะไรมาน่ะ ตัวอะไรมาน่ะ ตัวอะไรมา แม่กินอะไรเนี่ย อ่ะ กินได้ไหม กินได้ไหม โอ้ จะกิน โอ้ ทำตัวขึงจะกินด้วย นั่นน่ะ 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 ป้าลุงดูดิ ทำไหนกินก็แม่น่ะ อะ ทำหนัก อีกินแล้วเหรอ พอ เอาให้กินโต๊ะก่อน รู้ไหมว่าไอติม 3 วัน อาทิตย์เป็น 5-6 วันแล้ว พอวันไหนเรียกไม่ได้ยิน พอวันมาบางวันเข้าห้องน้ำ พอวันไหนตั้งใจได้ยินเสียงกระดิ่งมาจากไกล ไม่เลี้ยวเข้าซอยเตลิด พอวันนี้ <laughs> มีโอกาสลูกก็ตื่น <laughs> หานอน แม่พี่ช้างให้ ก่อนแล้วพี่ช้าง กินข้าว ใจยินเสียงเข้ามาประกาศกันว่าฝนลง เก็บเสื้อผ้าลูกเขามาสี่ห้ารอบ จนว่าซักเสื้อผ้าพ่อไปตาก สุดท้ายมาบ่าย 2 ครึ่ง บ่าย 2 กว่า บ่าย 2 ครึ่ง คือกับแม่ รีบเป็นไว้นะ ได้ยินเสียงประกาศ เรียกว่าที่ ข้าวก็เป็นการเอาผลไม้ก็ซอย จำกระดิ่งเหรอ เอาลาใส่แม่แล้ว เยอะแล้ว มาแล้ว เอาหยดใส่แม่ละ แม่กินก่อน <laughs> ไอติมหลุด เย็นแข้ว <laughs> โอ้ย เย็นฟัน ไอติมทั้งสองลูก งับหมดเลยอ่ะ มันจะหล่น สวัสดีครับป้าลุง คุณแม่สั่งพี่ช้างน้อยมันหมดไอ้คุณแม่สั่งพี่ไดโนเสาร์มันหมดคะ ให้พี่ช้างน้อยเป็นเพื่อนโอ้ยยองยองคนหล่อคนหล่อ คนหล่อของแม่น้ำนี่ คนหล่อคนหล่อคนหล่อ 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 คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ไม่มีอะไรมากแม่น้ำมากินไอติมตอนบ่ายๆชื่นใจมากค่ะ แต่มีหมาน้อยลุกขึ้นมากวนก่อน สวัสดี ครับผมบ๊ายบาย